คือมันย้วยแล้วมันก็ยานแล้วมันก็แตก ชื่อวราพรนะคะ ตัดหนังหน้าท้องค่ะ พอมีน้องอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนไปเยอะหนังหน้าท้องก็แบบว่าอย่างที่เห็นเลยอะค่ะ คือหลังจากมีน้องได้สองคนนะคะแล้วหนังหน้าท้องอะค่ะ มันก็ยื่นออกมาไม่สามารถที่จะกลับไปเหมือนเดิมได้อีกอะค่ะ เวลาเราใส่เสื้อผ้าเราก็ไม่มั่นใจ หน้าท้องก็จะต้องดูดไขมันหน้าท้องส่วนบนดูจากเพจ Facebook อะค่ะ แล้วก็ดูไลฟ์สดประจำเลย ถ้าเราทำที่โรงพยาบาลอะเรารู้สึกปลอดภัย เพราะตัวเราเคยพาเพื่อนไปทำที่คลินิกแล้วเพื่อนเจ็บมาก ดูมาสักหกเดือนแล้วอะพี่เลยมั่นใจตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะ ก็ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ ตัดหนังหน้าท้องก็รู้สึกว่ามันดี แล้วก็รู้สึกว่ามันได้อย่างที่เราอยากได้ค่ะ คือดูหน้าท้องเราแบนขึ้น หน้าท้องจะรู้สึกตึงๆ ก็มีแฟนเห็นแล้วก็มีพี่สาวเห็นเขาก็บอกว่าสวยค่ะ ดูดีดูดีกว่าเดิมเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะแนะนำว่าควรจะทำด้วยวิธีไหนถึงจะตอบโจทย์เรามากที่สุด
Okay.
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็พยาบาลดูแลดี เดี๋ยวเดินเข้ามาดู ก็คือมันทำให้เราอุ่นใจได้อะค่ะว่ามันรู้สึกปลอดภัย พอตื่นมาปุ๊บเราก็สวยเลยอะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องศัลยกรรมนะคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ฝันเราเป็นจริง อย่างน้อยเราก็มั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นนะคะ ไปไหนก็มีคนทักว่าเออดูดีขึ้นนะ สวยขึ้นนะอะไรเงี้ยมันก็คุ้มค่ากับที่เราลงทุนไป สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ